เยลลี่ลูกตาลูกสุดท้ายข้าศึกบุกโอ้โอ้
ใครเอามากินอีกเนี่ยไปสู่สุคติซะ แกทิ้งเยลลี่ลูกตาลูกของข้างั้นเหรอ
เยลลี่ลูกตาลูกสุดท้าย หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วเนี่ยเจอตกใต้ช่องฟรีซในตู้เย็นดีนะไม่มีใครเห็น ไออาร์ตไม่อยู่ยีคนเดียวละกัน อู้ ข้าศึกบุกโอ้โอ้ โอ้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 
เฮ้ย นี่มันเยลลี่ลูกตานี่หว่าใครเอามากินอีกเนี่ย ข่าวก็ออกอยู่ว่ามันอันตรายใครยังเอามากินอีกแสดงว่าไม่ดูช่อง Whaletube เลยมั้งใช่ไหมเนี่ยเอาไปทิ้งดีกว่า ไปสู่สุคติซะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่มีอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย หาอะไรเนี่ย
หาเยลลี่ลูกตาผมวางไว้เนี่ยเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วอ่ะ
เยลลี่ลูกตาของปลอมนั่นน่ะพี่ทิ้งไปแล้ว
ฮะ พี่เอาไปทิ้งที่ไหน
พี่ปาทิ้งไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนนู่นน่ะ
เฮ้ยเยลลี่ลูกตาลูกตา
ดีแล้วแหละไม่ต้องกินของอันตรายอืม
อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยลูกตาอยู่ไหนเนี่ย ลูกสุดท้ายแล้วด้วยอ่ะ เฮ้ยทางนู้นหรือเปล่าวะ
แกทิ้งเยลลี่ลูกตาลูกของข้างั้นเหรอ เฮ้ย จงเพิ่มขึ้นมาซะ
โอ้ย ร้อนจังเลยอ่ะ ฮะนี่มันเยลลี่ลูกตานี่ใครทำหล่นมาเนี่ย โอ้โห เป็นสิบลูกเลยมั้งเนี่ย โอ้โหสิบกว่าลูกเลยเนี่ยลูกต้องหลายบาทเนี่ยเย็นๆอยู่ด้วยน่าจะทำหล่นแหละโอ้เด็กๆพวกนี้นี่ ร้อนจังเลยอ่ะอาบน้ำนอนสักพักก่อนดีกว่าเหงื่อเต็มเลย
หาไม่เจอ เจ็บใจ เฮ้ย เยลลี่ลูกตา ไม่รู้มาจากไหนเอาหมดเลยละกัน แกะกินสักอันดีกว่า อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อืมทำไมมันง่วงๆอย่างว่าอืม อืม อะไรเนี่ยทำไมร่างกายขยับไม่ได้เนี่ย เอ้ย เฮ้ยทำไมนี่ลูกตาเต็มขาเลยเนี่ย หนักหนักหน้าด้วยเอออย่าบอกนะเอ้ย โอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย พี่ชาร์ปพี่ชาร์ปอะไรเต็มตัวขนาดนี้เนี่ย กูไม่รู้ใครไม่รู้เอาเยลลี่ลูกตาวางไว้แล้วกูกินตื่นมากูเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยอาร์ตไปหาอะไรมาแงะสิ
เฮ้ยกูได้มาแล้ว ขวาน อยู่นิ่งๆนะ เออ เฮ้ยพี่ชามมันไม่ออกว่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยออกแล้วเหรอ
เอ้ยเลือดกูออกอ่ะเนี่ย
จำใจดีๆไว้ รอพี่ชามแป๊บนึง
อ่ะมีวิธีแล้วแหละ นี่ ปืนเนิร์ฟยิงที่เยลลี่ลูกตาแล้วลูกตามันจะออกไง
เอาเลยพี่ รีบๆเลย
ไอ้พวกโง่
เฮ้ย
เอาเลยพี่ชาร์ป
นิ่งๆ
เฮ้ย หลุดแล้วพี่
หัวผมโดยเนี่ยโอ้
เฮ้ยกระสุนหมดแล้วไม่ทันใจแล้ววะอาร์ต
โอ้โหอะไรวะ รอแป๊บพี่มีวิธี นี่ไง น้ำยาล้างห้องน้ำ
เฮ้ยพวกนรกสั่งมาเกิดโอ้ย เฮ้ยอย่าเว้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใจเย็นก่อน
นี่เรามาดูกันนะว่าในเยลลี่ลูกตามันมีอะไรอยู่
เออเอาเลยพี่
อ่า
พี่ช้างเอาเลย
อ่า
พี่ช้างมันคืออะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย